คันนี้นะครับลูกค้าอยู่เชียงใหม่เคยทักมานานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สะดวกมาลูกค้าอยู่ดีมาเฉยเลยจอดทั้งหมด3วันนะครับมาดูกันบ้างทำอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับผมโน้ตบ้านคนรักรถนะครับวันนี้นะครับนี่ มาไกลมากเลยคันนี้นะครับติดตามมาจากใน YouTube นะครับเพราะคอนเซปต์นะครับก็คือใช้ Hyundai Staria ต้องมาที่เรานะครับคันนี้นะครับลูกค้าอยู่เชียงใหม่เคยทักมานานแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สะดวกมาลูกค้าอยู่ดีมาเฉยเลยเขาบอกว่าไหนๆมาแล้วเดี๋ยวขอแวะเที่ยวที่ชะอำหัวหินเลยนะครับก็สลับรถของทางร้านนะครับไปใช้เลยนะระหว่างจอดรถทำนะครับจอดทั้งหมด3วันนะครับมาดูกันบ้างทำอะไรบ้างนะครับ มาอย่างแรกนะครับรายการแรกนะครับพ่นแดมเก็บเสียงช่วงล่างนะครับผมก็เป็นรายการที่ Staria นิยมมากที่สุดนะครับเพราะว่า Staria เก็บเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เก็บเสียงช่วงล่างทั้งหมดนะครับพร้อมกับพ่นกันสนิมไปนะครับแล้วก็ขอบประตูนะครับสามารถใส่ยางลดเสียงนะครับเพิ่มให้มันเงียบขึ้นกว่าเดิมได้เพราะว่าเดิมๆเนี่ยเขาเก็บเสียงไม่ดีเท่าไหร่นะครับทั้งช่วงล่างก็แล้ว แล้วก็ตรงประตูด้วยนะครับเวลาขับรถ 120 เนี่ยโอ้โหรู้เลยว่าเสียงลมเข้าเยอะนะครับก็ทำไปนะครับจัดเต็มสูบนะครับราคาโปรโมชั่นนะจาก 25,900 นะลดเหลือ 19,900 เสริม Silent Seal ประตูคู่หน้านะครับอีก 2,000 บาทนะครับเป็น 21,900 นะครับผมจัดตัวนี้ไปนะครับรับรองการันตีว่าเสียงเงียบลงมากกว่า 50% อย่างแน่นอนนะครับผม และรายการแรกของเรานะครับก็เอามาขึ้นลิฟต์ก่อนเลยนะครับพ่นน้ำเก็บเสียงก่อนเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเคลือบต่อแล้วมันจะได้เลอะทีเดียวมาดูกันนะครับว่ามาพ่นแดมกันแล้วก่อนพ่นแดมเป็นยังไงหลังพ่นเป็นยังไงมาดูกันนี่เลยครับ มันเป็นยอดฮิตอ่ะของรถรุ่นนี้ที่เข้ามาหาเราแล้วก็ต้องมาพ่นแดมกับเรานะนี่ดูเลยนะครับเสียงนะครับจะเข้าจากช่วงนี้ซุ้มล้อนะครับเห็นไหมครับผิวจะเป็นคูขาคูขาแบบนี้นะแต่เนี้ยเดิมๆเนี่ยเขาไม่ได้พ่นไว้นะตอนนี้เรามาพ่นกันนะมาดูนี่ช่างกำลังพ่นดูตามมาเลยนี่ ตรงนี้นะครับช่างกำลังพ่นอยู่นะครับพอพ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผิวมันเป็นสีไข่ไก่ใช่ไหมมันไม่สวยเราก็จะทำการพ่นกันสนิมนะครับทับไปให้อีกรอบหนึ่งเป็นสูตรน้ำของ Sika นะครับมันก็จะทำให้สีเนี่ยดำสนิทแล้วก็เป็นดำด้านด้วยนะครับมันจะทำให้ง่ายต่อการที่จะล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็พ่นถาวรนะครับมาดูกันทำไมถึงมันควรจะต้องพ่นแดมเก็บเสียงแล้วกันสนิมไปด้วยนะครับมาดูนี่ เนี่ยรถคันนี้ใช้อยู่ที่เชียงใหม่นะแต่ว่ารถเนี่ยมันออกใหม่ๆมามันก็มีสนิมเห็นไหมครับเนี่ยตามตะเข็บเนี่ยมันเป็นสนิมเล็กๆน้อยๆอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่รถพวกนี้ไปใช้อยู่ในพื้นที่ที่ติดทะเลเนี่ยมันจะทำให้พวกนี้ลอกล่อนได้เร็วมากขึ้นและกลายเป็นสนิมผุที่ว่าใช้ไปหลายๆปีแล้วแชสซีทะลุได้ในอนาคตเลยนะบอกเลยว่าอันตรายมากๆนะครับพ่นป้องกันไว้ดีกว่านะครับแล้วรถรุ่นนี้เสียงมันเข้าใต้ช่วงล่างเนี่ยได้ง่ายก็แนะนำนะครับทำแบบนี้เลยทำหนึ่งอย่างได้ประโยชน์2อย่างนะครับโอเคเดี๋ยวเราปล่อยให้ช่างพ่นไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูในการถัดไปว่าเป็นยังไงไป แล้วตอนนี้นะครับเจ้า Hyundai Staria ก็เอารถลงมานะครับมาใส่ Silent Seal กันนะครับผม Silent Seal คืออะไรมาดูกันนะครับช่างกำลังใส่เลยนี่ครับตอนนี้กำลังยัดกันอยู่นะครับมันไม่ได้ใส่ง่ายนะเพราะว่ามันฟิตมากเลยนะครับมันคือยางอย่างนี้ครับมันคือเป็นแผ่น PU foam นะครับซึ่งเราจะยัดเข้าไปในขอบยางเดิมของรถนะครับเพราะว่า Hyundai Staria นะครับ ใครที่ใช้อยู่จะรู้เลยว่าเสียงรบกวนเวลาขับสัก110 120เนี่ยเสียงลมเข้าเยอะมาก ช่วงล่างก็เข้าเยอะเราพ่น damp แล้วแต่ขอบประตูก็ยังเยอะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องใส่ยางลดเสียงเพิ่มนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้ขอบยางมันฟิตเวลามันปิดประตูเนี่ยลมมันจะได้แทรกเข้าได้น้อยลงนะครับเวลาเราใส่นะครับเราก็จะใส่รอบประตูเลยนะครับ สามารถใส่ได้2แบบนะครับ แบบแรกคือใส่แค่ประตูคู่หน้านะครับ กับแบบที่2นะครับเพิ่มประตูสไลด์เข้าไปอีกนะครับ ก็ราคาจะต่างกันนะครับ อย่างอันนี้นะครับใส่ประตูคู่หน้าอย่างเดียวนะครับ ใส่เข้าไปในยางเดิมเลยทำให้เราไม่ต้องเหมือนเอาเห็นไหมครับที่แบบว่ามันมีขายในเน็ตอะที่เป็นแผ่นมาแปะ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 ไว้ แต่แปะไว้แล้วมันชอบร่อนหลุด แล้วก็พวกนั้นน่ะมันไม่สวยแล้วเวลาลอกออกเนี่ยมันทำให้ขอบประตูเหลืองนะครับ อันนี้ไม่นะครับสอดเข้าไปในยางเดิมเลยจากยางเดิมเนี่ยที่มันแบบ โป่งๆอ่ะมันก็จะฟิตขึ้นนะครับเป็นแท่งนี้เป็น PU โฟมนะครับผมสอดเข้าไปนะครับ ตอนสอดไปก็ต้องมีนะมีน้ำยาหล่อลื่นนะครับ ค่อยๆยัดเข้าไปแล้วค่อยๆดัน ถ้าดันไม่ดีหรือไม่ดีเนี่ยมันจะดันไม่เข้านะครับ แล้วฝืนมากๆอ่ะยางก็จะฉีกออกมานะครับ ก็ต้องใส่ด้วยความชำนาญเหมือนกันนะ เป็นของที่ดูเหมือนง่ายแต่ทำยากอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวเราบอกให้ช่างทำงานไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันป้าย รายการต่อมาครับคันนี้ลูกค้าติดไฟนะครับ เส้นกลางนะครับไปด้วยนะครับ เดิมเนี่ยมันมีแค่2ข้างจากโรงงาน เราก็เสริมไปนะครับ เส้นกลางจากโรงงานนะครับ ติดเต็มนะครับ แล้วก็สามารถ เปิดปิดได้ด้วย เพราะว่าเราทำสวิตช์แยกไว้นะครับก็เปิดได้ปิดได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปิดปิดเป็นยังไงมา สตาร์ทรถนะครับ ปิดได้ เดี๋ยวปิดให้ดูนะครับ ปิดแล้ว อันนี้ปิดแล้วเปิดไปเถอะไหนๆติดมาแล้วก็เปิดไปเถอะ อันนี้เบิกแท้นะครับ เบิกแท้ของเกาหลีเลยนะครับ ก็ราคานะครับ พร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟเลยนะครับผม 18,900 บาทพร้อมติดตั้งนะครับอย่างต่อมาลูกค้าเลือกเคลือบนะครับ แต่เคลือบอะเคลือบที่ไหนก็เคลือบได้ แต่ที่เราเนี่ยมันมีปรับผิวส้มหน้าแลกเกอร์ให้คมเป็นกระจกก่อน เพราะเจ้า Hyundai Staria เนี่ยผิวส้มเนี่ยเขาหนามากทำให้รถเนี่ยไม่เงา ทั้งต่อให้เป็นสีดำรถก็ยังไม่ค่อยเงา ก็จะดูเบลอๆสีหยาบๆมองเงาสะท้อนหน้าตัวเองเนี่ยไม่เห็นนะครับ มันเป็นลายไปหมด ปรับผิวส้มก่อนให้เป็นผิวกระจกก่อนแล้วค่อยเคลือบลูกค้าเลือกเกรดรองท็อปนะครับ ราคาไม่แรงเท่าไหร่ ราคาปกติ 26,900 จัดโปรโมชั่นอยู่ลด 2,000 บาทเหลือ 24,900 นะครับนี่นะครับเคลือบภายนอกนะครับ แล้วคุณไม่ต้องกังวลนะครับ เราอ่ะมีศูนย์ที่เป็นอยู่ในเครือของ Armor นะซึ่งเราเป็น Armor นะครับก็สามารถจะนำรถเนี่ยไป service เกี่ยวกับงานเคลือบแก้วเคลือบอะไรได้นะครับแต่ถ้าอยากจะทำแบบ Staria แบบครบๆเนี่ยก็ต้องมาที่เราที่เพชรบุรีเท่านั้นว่าของเราเนี่ยมีรถตัวอย่างมีรถของเราเองเราก็จะทำวิจัยกับรถของเราเองนะครับถ้าอยากได้แบบนี้ก็มาที่เราแต่เวลา service เนี่ยจะ service แบบใกล้บ้านก็สอบถามมานะครับเราก็มีพรรคพวกร้านพันธมิตรอยู่ใกล้ๆกันก็สามารถ service หลังการที่เราทำไปแล้วได้นะครับโดยที่ไม่ต้องขับมา service ที่ร้านผมก็ได้นะครับผม โอเค แล้วคลิปนี้นะครับ ถ้าใครอยากได้งานดีๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ต้องแวะมาที่บ้านคนรักรถเพชรบุรีเท่านั้นนะครับ เพราะเราอย่างที่บอกนะครับ Staria เราเนี่ยต้องมาที่นี่เท่านั้น เพราะเรามีรถตัวอย่างทำได้ทุกอย่างเท่าที่เราจะทำได้นะครับ แล้วเราก็เลือกของที่ดีที่สุดมาให้กับคุณแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ